ซึ่งตอนนี้นะคะดิฉันกำลังวุ่นอยู่กับการค้นหาข้อมูลนะคะให้ประชาชน ซึ่งณตอนนี้นะคะทุกคนมีคำถามอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ เกี่ยวกับเงื่อนไขนะคะมาตรการ รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่สำนักข่าวเรียวไรนะคะสำนักข่าวที่รายงานข่าวสารต่างๆมากมายรอบโลกและวันนี้นะคะขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจากคมชัดลึก ซึ่งคมชัดลึกนะคะได้สรุปคำถาม สิบ คำถามยอดฮิตนะคะที่สงสัยมากมายไก่กองนะคะเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาคำถามแรกสงสัยกันมากมายไก่กองค่ะว่าใครบ้างที่เป็นแรงงานที่อยู่นอกระบบ อันดับแรกเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าแรงงานนอกระบบคืออะไรคือเราหรือเปล่าเอ๊ะเราอยู่ไหน เราอยู่ไหนของจุดนี้เราอยู่นอกระบบไหมหรือเราอยู่ในระบบทุกคนอาจจะสงสัยตรงนี้นะคะยุนเซรีขออธิบายง่ายๆค่ะว่าถ้าทุกคนนะคะเหมือนยุนเซรีแสดงว่าทุกคนอยู่นอกระบบค่ะเพราะว่าดิฉันยุนเซรีไม่มีการไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่งค่ะนะคะดิฉันไม่มีค่าจ้างที่แน่นอนดิฉันไม่มีค่าตอบแทนประจำดิฉันไม่มีโอทีดิฉันไม่มีโบนัสดิฉันไม่มีหลักแหล่งอะไรเลยค่ะมีหนำซ้ำดิฉันก็ยังมีหนี้กยศไอ้คำว่าเราอยู่นอกระบบนี่เลยค่ะทุกคนคะอยู่ตรงเงื่อนไขของการที่จะได้รับเงินเยียวยามาตรการนี้ค่ะทุกคนคะ ข้อต่อไปนะคะก็สงสัยกันว่าใครบ้างนะคะที่มีสิทธิ์ได้ ห้าพัน บาทซึ่งจำกัดแค่สามล้านคนจริงไหมนะคะในข้อนี้ก็คือคนที่จะได้สิทธิ์ ห้าพัน บาทนะคะนั่นก็คือคนที่ประกอบอาชีพอิสระไม่มีนายจ้างไม่ได้เป็นลูกจ้างไม่ได้มีสถานประกอบการนะคะไม่ได้มีค่าจ้างไม่ได้มีค่าตอบแทนไม่ได้มีสิทธิประโยชน์หรือสิทธิพิเศษทางประกันสังคมและนะคะท่านผู้ชมคะนะคะอาจจะตกใจที่ดิฉันอยู่ดีๆก็โพ่งพูดขึ้นมานะคะและผู้ที่ทำงานอิสระนั้นนะคะต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยนะคะจากโควิดต่อไปคำถามที่สามนะคะคำถามนี้นะคะก็สงสัยกันเหลือเกินว่าผู้ประกันตนนะคะในระบบประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าและสี่สิบนะคะมีสิทธิ์ได้รับเงิน ห้าพัน บาทนี้ไหมเราก็ได้รับคำตอบยืนยันนั่งยันนอนยันนะคะมาจากกระทรวงการคลังแล้วว่าผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าและสี่สิบนะคะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนี้ด้วยล่ะค่ะ เนื่องจากมาตราสามสิบเก้านะคะนั่นก็คือผู้ที่ออกจากงานประจำที่มีนายจ้างนะคะคือคุณได้ออกจากงานมาแล้วแต่ยังสมัครใจที่จะจ่ายเงินสมทบนะคะเข้ากองทุนประกันสังคมด้วยตัวคุณเองดิฉันขอนับถือมากๆเลยนะคะส่วนมาตราสี่สิบนะคะคือผู้ที่ทำงานนอกระบบทั่วไปนะคะและไม่เคยอยู่ในระบบประกันสังคมที่มีนายจ้างมาก่อนเช่นพ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระอย่างที่เคยกล่าวในข้างต้นเมื่อข้อสักครู่นี้ นั่นเลยค่ะ มีสิทธิ์ได้รับ ห้าพัน บาท ต่อไปคำถามที่สี่นะคะ สงสัยกันอย่างมากเลยสำหรับวิธีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ ต้องทำเองหรือไม่ ดิฉันขอแนะนำนะคะว่าการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ ในการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนี้ ถ้าคุณสามารถลงเองได้นะคะ ก็ให้ลงทะเบียนด้วยตัวคุณเองค่ะ เพราะว่าข้อมูลคุณจะไม่รั่วไหลนะคะ ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้นนะคะ ที่เป็นเว็บไซต์ของแท้แน่นอนจากทางรัฐบาลค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ ก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนเลยละค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ถ้าใครนะคะที่ลงไม่เป็นจริงๆ ไม่รู้ว่าจะลงยังไงทำยังไงดีนะ ไม่ต้องวุ่นวายใจไปค่ะ คุณสามารถพึ่งพานะคะ บุคคลในครอบครัวที่ไว้ใจได้ หรือใครก็ตามที่ไว้ใจได้ ญาติพี่น้องหรือเพื่อนที่ไว้ใจได้นะคะ ให้เขาช่วยลงข้อมูลให้นะคะ โดยเอกสารที่ต้องเตรียมนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ บัตรประชาชน ข้อมูลการทำงานนะคะ รายได้ของคุณอาชีพของคุณนะคะ แล้วก็ผลกระทบที่คุณได้รับจากโควิด สิบเก้า มีอะไรบ้าง ก็กรอกลงไปให้ครบถ้วนนะคะท่านผู้ชมคะเพียงเท่านี้คุณก็สามารถลงทะเบียนได้แล้วล่ะค่ะ ส่วนข้อห้านะคะที่สงสัยกันอย่างมากมายเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือวิธีพิจารณาคัดกรองของทางภาครัฐนั้นมีวิธีพิจารณาตัวเราอย่างไรนะคะ ในส่วนนี้นะคะทางภาครัฐเขาก็จะตรวจสอบคุณสมบัตินะคะ โดยใช้เกณฑ์พื้นฐานพิจารณาความเดือดร้อนนะคะ ร่วมกับฐานข้อมูลภาครัฐที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้ ไม่ว่าจะเป็นนะคะฐานข้อมูลผู้มีรายได้น้อยนะคะ ข้อมูลจากท้องถิ่น ข้อมูลระบบประกันสังคมอะไรเทือกนี้นะคะ เขาก็จะไปรวบรวมข้อมูลทั้งสามระบบเลยนะคะ เอามาพิจารณาว่าเรานะคะเข้าขั้นเข้าเกณฑ์ที่จะได้รับเงินไหมนะคะ โอเค ต่อไปข้อหกค่ะ ข้อหกนะคะ สงสัยกันเหลือเกินว่า วิธีการรับเงินช่วยเหลือนั้นนะคะ จะได้รับผ่านช่องทางไหน ก็จะได้รับผ่านสองช่องทางนั่นเองนะคะ ที่ทุกคนได้ลงทะเบียนไว้นะคะ ถ้าทุกคนลงทะเบียนว่าจะรับผ่านทางพร้อมเพย์ก็จะได้รับทางพร้อมเพย์ถ้าลงว่าจะรับทางบัญชีธนาคาร ก็จะได้รับทางบัญชีธนาคาร เอ๊ะ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะสงสัยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ลงกันไว้อยู่แล้วนะคะ อืม ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไปข้อต่อไป ข้อที่เจ็ดนะคะ เกษตรกรมีสิทธิ์ได้เงิน ห้าพัน บาทด้วยหรือไม่ โอ้ยุนเซรีได้ อ่านคำตอบแล้วก็รู้สึกหดหู่ใจนะคะ กลุ่มเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะคะ จะไม่รวมอยู่ในมาตรการนี้ค่ะ แต่ว่าในอนาคตนะคะ รัฐบาลก็อาจจะมีความช่วยเหลือด้านอื่นๆให้นะคะ โอ้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อกี้นี้นะคะ คอมดิฉันได้ดับไปนะคะ ก็ต้องกดให้มันเปิดขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะโชว์ความไฮเทคโนโลยีของดิฉันนะคะอ่ะไปข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อแปดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ข้อ แปด ผู้สูงอายุจะลงทะเบียนด้วยได้หรือไม่นะคะ หากเป็นผู้สูงอายุที่ว่างงาน หรือไม่ได้ทำงานจะไม่มีสิทธิ์นะคะ no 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 นะคะ นอกจากเป็นผู้สูงอายุนะคะที่ยังคงทำงานรับจ้าง ยังคงมีรายได้นะคะ ตามคำนิยามของกลุ่มแรงงานนอกระบบนั่นเองค่ะ ก็สมมติว่าถ้าสมมตินะคะ ลุงบุญมีอายุ หกสิบ ปีนะคะ ยังทำงานอยู่และยังได้รับเงินเดือนยังได้รับค่าจ้าง นั่นก็แสดงว่าลุงบุญมีนะคะ มีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่ เก้า นะคะทุกคน เจ้าของกิจการรายย่อยนะคะ มีสิทธิ์ได้รับไหม กิจการรายย่อยนะคะทุกคนนั่นก็คือ ธุรกิจเจ้าของกิจการขนาดเล็กนั่นเองค่ะ อย่างเช่น ร้านเสริมสวย ร้านขายข้าวแกง ร้านนวดนะคะ ที่มีลูกจ้าง หนึ่งถึงสอง คนนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม แบบนี้สามารถลงทะเบียนได้ค่ะ หากอยู่ในเงื่อนไขนะคะ ก็จะได้รับความเดือดร้อนจากมาตรการป้องกันโควิด หรือได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนข้อ สิบ นะคะทุกคนค่ะ เป็นคำถามที่แบบว่าฮอตฮิตมากๆเลยนะคะ มีคนอยากรู้อยากเห็นใครรู้ใครเห็นกันเหลือเกินนะคะว่ารัฐบาลนำงบประมาณมาจากส่วนไหนนะคะ ที่มาแจกทุกคนคนละ ห้าพัน บาท งบประมาณส่วนนี้ที่เอามาแจกเยียวยานะคะ ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะจำนวน ห้าพัน บาท สาม เดือนนี้ รัฐบาลนำงบส่วนนี้มาจากไหนนะคะ ก็มาจากกระทรวงการคลังนั่นเองค่ะ เอาละค่ะทุกคนนะคะ นี่ก็เป็น สิบ คำถามยอดฮิตนะคะ ที่มีการถามกันเข้ามามากมายเลย ดิฉันยุนเสรีหวังเป็นเหลือเกินนะคะว่า คลิปนี้จะสามารถตอบคำถามที่ทุกท่านสงสัยได้ หรือว่าท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ถามยุนเสรีได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ยุนเสรียินดีมาตอบคำถามทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็พูดมามากมายไก่กองตะพึดตะพือพูดนะคะ คอก็แห้งเหลือเกินนะคะ ยุนเสรีขออนุญาตไปดื่มน้ำปัสสาวะก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันคิดว่าแอร์ของดิฉันแรงมากๆเลยนะคะ มันเป่าตาดิฉันแห้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวทีมงานคะรบกวนเบาแอร์ให้หน่อยค่ะ
ครับครับเอ่อเอาเอาเอาเบอร์เลยครับผมเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
เอาไม่ต้องกดเบอร์ค่ะ กดมันลงค่ะ
โอเคนะครับพอไหมครับ
โอเคค่ะได้แล้วค่ะนะคะ ตอนนี้ก็แอร์ไม่เป่าตาแล้วนะคะ ยุนเสรีขอดำเนินรายการนะคะ อ่านข่าวนี้เลย